ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ Sabaijai Garden อีกแล้ว นี่โคราบีซื้อนะคะ ซื้อได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ เสร็จแล้วไปดูอีกทีหนึ่งโอ้โห ราคาขึ้นมา2เท่ากว่าเลยอะนะคะ เดี๋ยวจะพามาเปรียบเทียบโคราบีซื้อกับโคราบีปลูก เห็นโคราบีปลูกไหมเล็กๆเนาะรักจริงๆเลยนี่ค่ะเล็กๆน่ารักเนี่ยปลูกเอง นะกำลังทดลองอยู่นะคะว่าทำยังไงจะให้มันใหญ่ขนาดนี้เนาะ น่าจะใส่ปุ๋ยน้อยนั่นแหละเหตุผลหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปตามโคราบีกันค่ะ นะวันนี้โคราบีก็จะใช้แทนมะละกอนะคะพืชผักที่สามารถใช้แทนมะละกอได้ ทำเมนูโปรดอาหารไทยนะคะ นี่ มะเขือเทศใหญ่เนาะมะเขือเทศนี่แดงแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไป ตามโคราบีกันค่ะ ค่ะมาดูกันค่ะ เดี๋ยวจะหั่นซีกหนึ่งให้พอแค่ตำกินคนเดียวนะคะ นี่ค่ะ อ่อนนี่ ลูกใหญ่แต่อ่อนใช้ได้เลยอ่ะนะเดี๋ยวแม่บ้านจะปอกเปลือกแล้วก็ขูดนะคะ ขูดเสร็จแล้วเหมือนมะละกอเลยเนาะ นี่อีกข้างหนึ่ง ซีกเดียวกินคนเดียวจานหนึ่งพอดีเลยอะนะคะ นี่ค่ะ กินกับข้าวร้อนๆเหมือนส้มตำเลยเนาะ แล้วก็ยอดผักบุ้งปลูกเองใบใหญ่อยู่นะกระถินแก่ นี่ค่ะ วิถีชีวิต พอเพียงพอใจแค่นี้แหละมาเด้อค่ะมาเด้อวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ